สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีข่าวร้ายต่อหลายข่าวด้วยกันนะครับ มาพูดคุยกันฟังก่อนอื่นขอบคุณนะครับ ท่านที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับ ที่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็ขอฝากช่อง ปรัชญาของกริชชาแนลด้วยนะครับ เป็นช่องที่ผมตั้งขึ้นมาใหม่ ข่าวแรกในวันนี้นะครับ ก็คือศาลฎีกา พิพากษา คุณกนกวรรณวิลาวัลย์ ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงรุกป่าเขาใหญ่ จังหวัดปราจีนบุรี สั่งห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิต และตัดสิทธิ์เลือกตั้ง สิบ ปี ดำเนินการขอออกโฉนดที่ดินในพื้นที่ ที่อำเภอเมือง ปราจีนบุรี สามสิบ ไร่ ประมาณนะครับ โดยอ้างว่าซื้อที่ดินจากนายทิวมาริซอน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่ปรากฏว่านายทิวนั้นมันไม่มีตัวตน แล้วก็ มันเป็นที่ดินอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และเขตแนวป่าไม้ถาวรป่าเขาใหญ่ ทำให้รัฐสูญเสียที่ดินในเขตอุทยานแห่งชาติ โดยคุณกนกวรรณออกโฉนดที่ดิน จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย เป็นความเสียหายอย่างแรงๆให้พ้นจากตำแหน่งนับตั้งแต่วันหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็เพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งและเพิกถอนสิทธิ เลือกตั้ง นะครับ ก็คือ เรื่องของเรื่องมันมีที่อยู่แปลงหนึ่งอะ แล้วคุณกนกวรรณก็เอาไปออกโฉนด เรียบร้อยหมด ตอนนี้ก็ต้องไปดูซิว่าที่ดินออกโฉนดได้อย่างไร นะครับ คือก็เป็นความซวยจริงๆนะครับ คนเรานะ เป็นรัฐมนตรีช่วยนะ อยู่มาสามปีกว่า แล้วก็ได้ทำงาน ไปไหนมาไหนก็มีหน้ามีตา ไปตรงไหนอธิบดีก็มาล้อมหน้าล้อมหลัง แต่ละกรมที่ ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการนะ แล้วก็ได้ทำงานอย่าง มีความสุข แล้ววันหนึ่ง มีเรื่องนี้ก็โดนตัดสิทธิ์ ไม่โดนให้หยุดการทำหน้าที่ก่อน แล้วตอนนี้ก็ศาลก็ตัดสินมาแล้ว ผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับ แต่ผมไม่เห็นด้วยกับการที่ ห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิต ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ตัดสิทธิ์ เลือกตั้งสิบปี คือสิบปีนี้ไม่มีสิทธิ์เลือกใคร เป็นสสเลย ไม่มีสิทธิ์เลือกใครเป็นอบจเป็นเทศบาลเป็นสจอะไรเลย มันไม่เกี่ยวกันหรือเปล่าวะ ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็มันเป็น กฎหมายอะ ก็ไม่เห็นด้วยไอ้ผิดก็โดนลงโทษไปแหละครับและคนที่ทำความผิดแบบนี้นะมีอีกเยอะนะ ไม่ใช่มีเฉพาะคุณกนกวรรณเพียงแต่คนกนกวรรณสวย มีเยอะแยะมากมายไปเช็คดู ที่เคยมีบัญชีหางว่าวไอ้พวกสสทั้งหลายเนี่ยก็เงียบกิ๊บ เงียบสนิท เงียบ ครับเพราะว่า คนที่เป็นนักการเมืองในอดีตนะ ก็มักจะมีที่ทางแบบนี้เยอะแยะมากมาย อันไหนผิดก็ว่าตามผิดก็แล้วกันแต่ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ก็เคว้งเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ อนาคตทางการเมือง มันก็จบไปแล้ว แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะคุณกนกวรรณก็คงจะมีเงินมีทองมากพอที่จะดำเนินชีวิตอยู่ได้แบบสบายๆแต่มันก็เหมือนเป็นประชากรชั้นสอง ของประเทศไป นะ ข่าวที่สองคุณรังสิมันต์โรมนะครับ ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มที่อภิปรายได้ยอดเยี่ยมจริงๆเกินไหวว่างั้นเถอะ ไอ้พวกสสรุ่นเก่าอ่ะ ที่หัวงอกหัวดำอ่ะยังอภิปรายหลายคนนะ อภิปรายสู้รังสิมันต์โรมไม่ได้ <laughs> และข้อมูลก็แน่นมาก ก็ยื่น หนังสือถึงคณะกรรมการป้องกันปราบปรามทุจริตแห่งชาติปปช เรื่องของคุณอุปกิตครับสวอุปกิต ยื่นให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ซึ่งเป็นบันไดสำคัญที่จะทำให้กระบวนการยุติธรรมและประชาธิปไตยกลับคืนมา ขณะเดียวกันคนที่จะเกี่ยวข้องกับยา เกี่ยวข้องกับการค้ายาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย แล้วก็ไล่ฟ้อง ปิดปากคนอื่นไปทั่วซึ่งเป็นสิ่งที่ ตนรับไม่ได้ พูดถึงเรื่องจริยธรรมแล้ว อันนี้คุณรังสิมันต์พูดนะ ก็ฝากไปถึงสวด้วยว่า สวที่ชอบพูดว่าตนเองเป็นคนดี เช่นนี้ แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงไม่สอบเลย หรือสุดท้ายก็ช่วยเหลือพวกกันเองโอ้นี่มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับก็ช่วยพวกกันเองอยู่แล้วแหละ จะไปเอาเรื่องเอาราวอะไร ใช่ไหม การเป็นสว ก็ได้รับการปูมประเน็ตมาคือสวส่วนใหญ่ก็จะเกลียดทักษิณ เกลียดยิ่งลักษณ์เกลียดเพื่อไทย ไปเช็คดูที่สองร้อยห้าสิบคนนี้มีใครที่สนับสนุนทักษิณสนับสนุนยิ่งลักษณ์สนับสนุน เพื่อไทยบ้างไม่มี ก็เป็นพวกที่เกลียดทั้งนั้น ก็เป็นการปูมบำเหน็จให้ สว ก็ไม่ได้วิเศษวิโสไม่ได้ฉลาดหลักแหลมไม่ได้เก่งกล้าสามารถอะไรเนาะ ผมไม่ให้ราคาอยู่แล้ว ก็เป็นคนที่โชคดีอยู่ๆก็ได้แดก เงินเดือนแสนกว่าบาท แล้วก็มีนู่นมีนี่มีนั่น แต่สิ่งที่สวชุดนี้ไม่มีคือไม่มีเกียรติ ผมบอกไม่มีเกียรติจริงๆรอฟังคำสั่งไม่สามารถจะ ทำตามที่ตัวเองคิดได้ ก็โอกาสสุดท้ายในการเลือก นายกครั้งที่ผ่านมา ก็จะเป็นการ ล้างบาปสว ชุดนี้ นะเชื่อผมเถอะ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ตัวเองก็ไม่ได้ดีเด่ไปกว่าทักษิณไปกว่ายิ่งลักษณ์หรอกผมจะบอกให้ไม่มีใครดีกว่าใครหรอก มันก็ดูกันเป็นเรื่องๆไปก็แล้วกัน นะ ก็ เห็นด้วยกับรังสิมันต์โรมนะเห็นด้วย ก็เชียร์อยู่ ข่าวที่น่าเศร้านะครับ พันตำรวจโท กาหน หวังยงกลางนะครับอายุ ยังไม่ห้าสิบเลยเกือบห้าสิบแล้ว เป็นสารวัตรใหญ่สภ.หันห้วยทราย อยู่ที่ประทายอยู่ที่โคราชนู่น ก็ฆ่าตัวตายครับ ทั้งๆที่ ในการแต่งตั้งครั้งหน้าก็จะได้เป็นผู้กำกับแล้วเพราะว่า ท่านสารวัตรใหญ่ท่านนี้ก็สนิทกับคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์ แกนนำพลังประชารัฐนะครับ ก็กำลังจะได้เป็นผู้กำกับแล้วก็เสียดายจริงๆครับสารวัตรใหญ่ยังมีด้วยเหรอมีครับ สมัยก่อนไม่มีผู้กำกับนะ เป็นเบอร์หนึ่งของสน.ก็คือสารวัตรใหญ่ครับแล้วชื่อมันเท่มากโก้มากเหมือนกับ โรงเรียนแต่ก่อนไม่มีผู้อำนวยการโรงเรียนนะมีครูใหญ่ แต่ตอนนี้รางวัลสารวัตรใหญ่ก็ยังมีอยู่สารวัตรใหญ่นี่ก็คือ เทียบเท่ารองผู้กำกับครับ แล้วก็ไปดูแลสภ.นั้น ซึ่งก็ใหญ่ที่สุด นะแต่มันเป็นโรงพักเล็กๆมันไม่ใหญ่มันก็อยู่ไกลๆหน่อย ก็ ทำหน้าที่เหมือนผู้กำกับ แต่ก็ยังไม่ถึงผู้กำกับเพราะเป็นพันตำรวจโท ก็คือสารวัตรใหญ่ ก็จากสารวัตรใหญ่ก็ขึ้นเป็นผู้กำกับจากรองผู้กำกับก็ขึ้นเป็นผู้กำกับได้ก็อยู่ในระนาบเดียวกับรองผู้กำกับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับโอ้โห อนาคต ยังไปอีกไกลนะ เพิ่งอายุสี่สิบเก้าเองไม่น่าจะด่วนฆ่าตัวตายเลยสสใหม่ครับ คุณภัคอรจันทรคณา ซึ่งหลายคนก็ไม่รู้จักหรอกครับ แต่ถ้าบอกว่าเป็นเมียสสเต้นะคนรู้จักแน่นอนนะครับก็ได้เป็นสสบัญชีรายชื่อ นะครับแทน เพราะว่าสสเต้นั้นลาออก จริงๆแล้วปาร์ตี้ระดับสองคือคุณมาร์คพิทบูนะครับ เดี๋ยวผมก็รอฟังคุณมาร์คพิทบูจะออกมาว่าอย่างไงเพราะว่าคุณมาร์คพิทบูบอกว่าเขาเป็นสมาชิก ตลอดชีพ ถ้าเขาเป็นสมาชิกตลอดชีพแล้วเขาเป็นปาร์ตี้ระดับสองทำไมเขาไม่ได้เป็นสส แสดงว่าเขาไม่ได้เป็นสมาชิก พรรคไทยศรีวิไลย์แล้วก็มาดูที่มันมีความผิดพลาดกันยังไง อ่ะ อันดับสามก็เลยได้เป็นก็คือเป็นเมียของสสเต้ จริงๆแล้วนะครับคุณภัคอรนี่ไม่ได้ธรรมดาเลยทีเดียวนะ ถ้าเป็นรุ่นผมก็รู้จักนางเอกนายนาชีวนันท์นะครับสมัยก่อนก็มีอรัญญานามวงศ์มีนายนาชีวนันท์ครับก็คือคุณแม่ คุณแม่ของ คุณภัคอร ก็คือเป็นแม่ยายของสสเต้ แล้วพ่อเธอก็คือพันตำรวจโทบุญยิ่ง นะครับแต่ก็เสียชีวิตไปแล้ว เธอก็ จบ เอกวิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้า นะครับแล้วก็ปริญญาโท สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษ คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ตอนนี้เธอกำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ ด้านนโยบายสาธารณะและการจัดการภาครัฐมหาวิทยาลัยมหิดล นะครับ เธอเคยเป็นนางเอกละครพื้นบ้าน เรื่องพระสุทนมโรลายอยศ ยอพระกิน หลงไฟ เธอเข้าประกวดนางสาวไทยนะครับได้เข้ารอบยี่สิบคนสุดท้าย รุ่นเดียวกับ จีกิติยา บุญคองทรัพย์นะครับ แล้วก็เธอก็เป็นแอร์โฮสเตส สายการบินบางกอกแอร์เวย์ แล้วก็เป็นไกด์เป็นอาจารย์พิเศษสอนวิชาภาษาอังกฤษในมหาวิทยาลัยต่างๆ ก็เราก็ได้สสอีกคนหนึ่งแม้จะเวลาอีกไม่นาน ก็ยังได้เป็นสสครับผมว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ ตอนที่คุณมาร์คพิทบูลบอกว่าไม่อยากเป็นหรอกเป็นแล้วเป็นตัวตลกเป็นอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวตลกหรอกครับ ในชีวิตหนึ่งนะครับมันเป็นสสแม้จะไม่กี่วันก็ตามมันไม่ตลกครับไม่มีอะไรตลกหรอก ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะ จะมีสักกี่คนวะที่ได้เป็นสส แต่ผมอยากเป็นสสใจจะขาดก็ยังไม่เห็นมีแววเลยว่าจะเป็นสส ขอให้เป็นวันเดียวก็เอาละครับขอให้เป็นอดีตสส นะนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ในรายการกิจขยี้ข่าวครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตาม เข้ามาชมนะครับขอบคุณที่ซื้อของ ผมก็มีหมวกมาขายครับหมวกกิจโพสชาแนลนะครับ เป็นหมวกเกรดพรีเมียมมีปักกิจโพสชาแนลอย่างดี ครับราคาสองร้อยเก้าสิบบาท มีสีขาวสีดำสีแดง สีเหลือง นะครับเข้าไปดูในเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับจะมีกระถางแคนตัส จะมีกล้วยตากบางกระทุ่ม จะมีน้ำหอมลิปสติก ยาหมองเทวดาหมดตา ครับเข้าไปดูเข้าไปอุดหนุน สำหรับพระนางพญาสยามก็ยังมีให้บูชาครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้าจะร่วมสร้างฉัตรนะครับซึ่งจะ เป็นฉัตรคุมพ่อปู่ ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาก็ทำบุญหนึ่งพันก็จะมีชื่อนามสกุลอานิสงส์ของการสร้างฉัตรก็จะทำให้ชีวิตนั้นร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศสำหรับท่านที่จะสนับสนุนช่องก็เข้ามาบริ มาโอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์เดี๋ยวชื่อจะปรากฏ บนจอ นะครับแล้วก็ฝากช่องช่องใหม่ของผม ปรัชญาของกิจ Channel นะครับเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่าง